ละครสั้น FC เรื่องบ้านฉันรวยมาแล้วจ้า วันนี้นะฉัน จะไปเที่ยวอ่ะ แต่ไม่รู้มีที่ไหนบ้างอะนะที่มันดีๆอ่ะ ไม่ค่อยอยากที่ได้ที่ที่มันแบบ เอว ใครจะไปที่ที่เอว ร้อนมากเลยเนี่ย แล้วก็ดูเงินเป็นปึกนี่สิ ข้าวชิบนารีโรส แล้วรู้ไหมว่าอะไรคืออะไร เก็บเงินดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ฉันรวยรวย พัดเนี่ย ทำมาจากทองของแท้เลยนะ เฮ้ย ขึ้นอะไรไปดีอะเฮาหรือว่ารถ เฮ้ยเฮาดีกว่า ไปดีกว่า อุ๊บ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 อะไรนั่นน่ะ ไปดีกว่า อุ๊ยหมู่บ้านเล็กๆก็สวยดีกันนะเนี่ยแบบไม่เอาอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ อุ๊ยมีโรงแรม5 ดาว แหมโรงแรม5 ดาวมันก็แย่สิ ไปทางไหนดี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไปหน้ามินิมาร์ทดีกว่า มินิมาร์ททำฉันมองไม่เห็นเลย ลงไปดีกว่า หิวจังเลยไปซื้ออะไรดีเนาะ ให้เพชรให้เพชร ว่าไง ใหญ่ ผมสั้นถึงติ่งหู ไม่ใช่ฉันเปลี่ยนชื่อแล้วชื่ออะไร ผัก โขมดองผักโขมดอง <laughs> โบราณซะจริงๆเลยนะ ชื่อดูน่าเกลียดน่าเกลียดซื้อดีกว่าก็คนรวย ขอ ทำงานทำงานทำงาน ทำงานดีกว่า ทำงานทำงาน นี่ไงบ้านของเราอยู่ตรงนี้แหละ แล้วจะนั่งไงวะเนี่ย นั่งดีกว่า โอ้ยขอเงินหน่อยครับแค่คนละ20 บาทเอง กระจอกมากเลยนะเธออะ ไปดีกว่า เดี๋ยวไม่จ่ายตังค์เหรอ ไม่จ่าย ขอทานนะขอทานนะคะ อะไรขอทานอะไรก่อน ขอทานอะไรกัน ขอทานหน่อยครับขอทานหน่อยครับ ผมไม่มีเงินแล้วครับ ไม่มีเงินแล้วไงอ่ะ ช่วยได้นี่ เดี๋ยวก็ โดนหลอกเอาอะนะ เงินเหรอกี่บาท20 บาทมันไม่พอจ้ะ
พี่พี่เจ้า จบแล้วครับ
20 บาทไม่พอจ้ะ รู้ไหมเนี่ย เงินเนี่ยนะกว่าจะหามาได้มันเป็นเดือน อ่ะนี่ เงินอ่ะฉันให้ทะลุทั่วเลยนะเอามา เออ ก็หาฉัน เอาไหมเอาไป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 จะไปแล้วน่ะขอบคุณครับ ไม่ต้องมาขอบคุณหรอก นี่เมื่อไหร่จะบินได้แล้วเนี่ย แจกขนมให้เด็กหน่อยดีกว่าแถวสนามเด็กเล่นอาจจะมีเด็กเยอะ เฮ้ยหาฉันตั้งไว้ตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน เด็กๆฮัลโหล เด็กๆพี่ให้อะไรนะ ข้าวปั้นเอาไปกิน หนูน้อยแต่น่ารัก หยุดก่อนสินี่ พี่ซื้ออะไรมาให้ด้วยนะ ฮอทดอกไง ว้าว ว้าว ว้าวพี่คนนี้ พี่ชื่ออะไรหรอ พี่ชื่ออะไรนะหรอ พี่ชื่อ พี่แฟนจ้ะพี่แฟนจ้ะพี่แฟน พี่แฟนชอบพี่แฟนมากเลยขอถ่ายรูปหน่อยนะ โอเค ลายเซ็นลายเซ็นลายเซ็นครับลายเซ็นอ๋อจ้าจ้าจ้านี่ไปละ เดี๋ยว ไปตามหมู่บ้านก่อนดีกว่า เฮ้ยเธอ หยุดก่อนสิ โอ้ยเธอก่อนหยุดก่อนเนี่ย ฉันเป็นดาราที่เธอชอบเลยนะ โอเคจ้ะ ถ้าคุณอยาก ไปบ้านฉันใช่ไหม โอเค ถ้าคุณอยากไปบ้านฉันนักๆก็ จัด ให้ นี่ บะ เด็กๆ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 จ๋าอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ คืนเฮาส่วนตัวทั้งทีต้องพาเพื่อนไปด้วยสิ พวกเธอตามมาได้เลยนะ ตามมาได้เลยนี่ ตามมาได้เลยนะ นี่คุณก็ด้วยตามมาสิคะถ้าอยากขึ้นมา ชวนวันละ3 คน เฮ้ยไปละ เอ๊ะ นี่ คุณเป็นนักแสดงนี่คะ ใช่ใช่ใช่ทำไม ชวนไปบ้านหน่อยก็ไม่ได้หรอได้สิอยากรู้แล้วมันอยู่ที่หุบเขาน่ะ เปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้เลยแหละ แต่ ช่วงนี้เปิดเผยให้ได้นะ นี่ เปิดเผยให้ใครรู้ได้แล้วนะช่วงนี้เปิดได้แล้วเปิดเผยได้แล้วนี่ไงบ้านของฉัน ว้าวอย่างกับคฤหาสน์น่ะ ว้าว ไม่อยากกลับบ้านเลย อยากอยู่ที่นี่มากกว่า ถ้าอยากอยู่ให้พี่เลี้ยงน่ะได้ ถ้าใครอยากอยู่ที่นี่แล้วก็ พี่ให้อยู่นะรู้ไหม โดยเฉพาะเธอด้วยนะแฟนตัวยง อ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าพวกเธอหยุดก่อนว้ายพวกเธอเอาน้อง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 ไปไหนอะ น้องหยุดสิคุณก็ หยุดด้วยอ้าคุณหนีไปไหนไหนบอกว่าแฟนตัวยงตกของแท้ แฟนตัวยงของแท้เลยค่ะแต่นั่นมันพันฉันนะเมื่อกี้ ไอ้นั่นมันพันเหรอคะ คุณก็ตามมาสิคะ แล้วก็ ถ้าแฟนตัวยงของแท้จะหนีไปทำไมวะ ไปแล้ว ตามมาเร็วๆสิคุณตามมาเร็วๆเดี๋ยววันนี้น่ะ จะให้นอนที่นี่1 คืน1 เดือนอะไรได้ไหมได้1 เดือนผ่านไป <laughs> อ้าวตายแล้ว และเธอก็ได้เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เออ อ้าวเฮ้ย นี่มันปีประเทศจากไหนกัน แล้วร่างของฉัน เธอได้เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ 1. เธอช่วยเหลือคน 2. เธอให้คนนอนที่นั่น เฮ้ยฉันได้เป็นนางฟ้าใช่ไหมเนี่ย ว้าวโห นางฟ้าสีฟ้าเป็นไงล่ะ ว้าว ดิฉันเป็นนางฟ้าของจริง และเธอก็ได้เป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์หนึ่งชาติจบแล้ว เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย